สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูหนูนิดอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหนูนิดจะมาสอนเรื่องคำสรรพนามค่ะ เด็กๆทราบกันไหมคะว่าคำสรรพนามคืออะไร วันนี้คุณครูหนูนิดจะมาไขข้อสงสัยของนักเรียนกันค่ะคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนนามในประโยคสื่อสาร เราจะใช้คำสรรพนามเพื่อจะได้ไม่ต้องกล่าวคำนามซ้ำๆนั่นเองค่ะ หน้าที่ของคำสรรพนามนะคะ 1. ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคค่ะ เช่น ใครมา แกมาจากไหน นั่นของฉันนะ เป็นต้นค่ะ 2. ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคค่ะ เช่น เธอดูนี่สิ สวยไหม เป็นต้นค่ะ 3. ทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มค่ะ เช่น เสื้อของฉันคือนี่ สีฟ้าใสเห็นไหม เป็นต้น 4. ทำหน้าที่ตามหลังคำบุพบทค่ะ เช่น เธอเรียนที่ไหน เป็นต้นค่ะ คำสรรพนามมีทั้งหมด 6 ชนิดด้วยกันค่ะ ได้แก่ 1. บุรุษสรรพนามค่ะ สรรพนามที่ใช้ในการพูด เป็นสรรพนามที่ใช้ในการพูดจา สื่อสารกัน ระหว่างผู้ส่งสาร ผู้พูด ผู้รับสาร คือผู้ฟัง และผู้ที่เรากล่าวถึงมี 3 ชนิดดังนี้ สรรพนามบุรุษที่ 1 ใช้แทนผู้ส่งสารหรือผู้พูดค่ะ เช่น ฉัน ดิฉัน ผม ข้าพเจ้า เรา หนู เป็นต้นค่ะ สรรพนามบุรุษที่ 2 ใช้แทนผู้รับสาร ผู้ที่พูดด้วยนั่นเองค่ะ เช่น ท่าน คุณ เธอ แก ใต้เท้า เป็นต้นค่ะ สรรพนามบุรุษที่ 3 ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง เช่น ท่าน เขา มัน เธอ แก เป็นต้นค่ะ 2. ประพันธสรรพนาม สรรพนามที่ใช้เชื่อมประโยคค่ะ เป็นคำสรรพนามที่แทนนามหรือสรรพนามที่อยู่ข้างหน้า และต้องการจะกล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ยังใช้คำเชื่อมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกัน ตัวอย่างเช่น บ้านที่ทาสีขาวเป็นของเธอ คนที่ออกกำลังกายอยู่เสมอร่างกายมักแข็งแรง เกาหลีใต้ซึ่งเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกกำลังมีชื่อเสียงไปทั่วโลก ศีลอันพึงปฏิบัติคือศีลห้า 3. นิยมสรรพนาม สรรพนามชี้เฉพาะ เป็นสรรพนามที่ใช้แทนคำนามที่กล่าวถึงที่อยู่ เพื่อระบุให้ชัดเจนยิ่งขึ้น และกำหนดความให้รู้แน่นอนค่ะ ได้แก่ นี่ นั่น โน่น โน้น ตัวอย่างเช่น นี่เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลซีไรต์ในปีนี้ นั่นรถจักรยานของเธอ นี่เป็นเพื่อนฉัน นั่นอะไรนะ โน่นแน่ของเธอละ ของเธออยู่ที่นี่ 4. อนิยมสรรพนาม สรรพนามบอกความไม่เจาะจง เป็นสรรพนามที่ใช้แทนนามที่กล่าวถึง โดยไม่ต้องการคำตอบ ได้แก่ สรรพนามที่แทนสิ่งที่ไม่ทราบ และไม่ได้กล่าวในเชิงถามหรือสงสัย ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงไป ได้แก่คำว่า ใคร อะไร ที่ไหน ผู้ใด สิ่งใด ใครๆ อะไร ใดๆ ตัวอย่างเช่น ใครๆก็พูดเช่นนั้น ใครก็ได้ช่วยชงกาแฟให้หน่อย ใดๆในโลกล้วนแล้วอนิจจัง ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ใครขยันก็สอบไล่ได้ เขาแค่เป็นคนไม่สนใจอะไร 5. ปฤจฉาสรรพนาม สรรพนามที่เป็นคำถาม เป็นสรรพนามที่ใช้แทนนาม เป็นการถามที่ต้องการคำตอบ ได้แก่คำว่า ใคร อะไร ไหน ผู้ใด ตัวอย่างเช่น ใครหยิบหนังสือบนโต๊ะไป อะไรวางอยู่บนเก้าอี้ ไหนปากกาของฉัน ผู้ใดเป็นคนรับโทรศัพท์ ใครอยู่ที่นั่น อะไรเสียหายบ้าง ไหนล่ะโรงเรียนของเธอ
และ
6. วิภาคสรรพนาม สรรพนามบอกความชี้ซ้ำ เป็นสรรพนามที่ใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้า เมื่อต้องการเอ่ยซ้ำ โดยที่ไม่ต้องการเอ่ยนามนั้นซ้ำอีก และเพื่อแสดงความหมายแยกออกเป็นส่วนๆ ได้แก่คำว่า บ้าง ต่าง กัน ตัวอย่างเช่น นักศึกษาต่างแสดงความคิดเห็น สตรีกลุ่มนั้นทักทายกัน นักกีฬาตัวน้อย บางก็วิ่ง บางก็กระโดดด้วยความสนุกสนาน นักเรียนต่างก็อ่านหนังสือ เขาตีกัน นักเรียนบ้างก็เรียน บ้างก็เล่นค่ะ นอกจากนี้ยังมีสรรพนามที่เน้นตามความรู้สึกของผู้พูด สรรพนามชนิดนี้ใช้หลังคำนาม เพื่อบอกความรู้สึกของผู้พูดที่มีต่อบุคคลที่กล่าวถึง ตัวอย่างเช่น คุณพ่อท่านเป็นคนอารมณ์ดี บอกถึงความรู้สึกยกย่อง คุณจิตติมาเธอเป็นคนอย่างนี้แหละ บอกถึงความรู้สึกธรรมดาค่ะสำหรับวันนี้คุณครูหนูนิดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้นักเรียนไม่มากก็น้อยค่ะ เรียนจบแล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะสำหรับวันนี้ครูขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ